เอา สายตึงแล้วครับ ไปดูกันหน่อย เอามีลุ้นครับมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น <laughs> เอาขาวจั๊วมาเลย มาแล้ว นี่ครับ เอาดูตัวหน่อยครับโอ้สองตัวทั้งนี้พี่ โอ้ เอาครับนี่นี่นี่มาแล้วสองตัว สวยๆเลยครับ
เสียเที่ยว
อ่า สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับพี่ต้าไปตกหมึกอ่ากลางทะเลเลยนะครับ ก็จะไปค้างคืนคืนหนึ่งแล้วก็เช้าค่อยเข้ามาฝั่ง ตอนนี้ก็มารอเรืออยู่ที่ท่าเรืออ่าวอุดมนะครับ ขึ้นเรือกันที่ ชลบุรีนะครับอ่าวอุดม นี่เรือที่ไปก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคนที่ชวนมาหน่อย นี่เสื้อเขียวเสื้อเขียว อ่า เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับว่าเราจะได้หมึกกันเยอะไหม
นั่งรอเรือแป๊บ
อ่านั่งรอเรือก่อนตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศท่าเรืออ่าวอุดม ติดตามชมกันครับ <laughs> อ๋อปลาได้ปลา พอดีเห็นเขาตกปลาลองมาดูแบบ sample กันครับ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรพี่
ไอเปียครับ
ไอเปียอ๋อ อืม ปลาไอเปีย ริมฝั่งก็จะมีแต่ปลาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตามแนวเสาขาว
อ่าริมฝั่งก็ตกได้นะทุกคน เราจะไปเรือลำนี้กันนะครับ ทีมงานก็ที่เห็นนี่เลยครับ
ไม่ค่อยอยากจะไปแล้วนะ
<laughs>
ไม่ค่อยอยากจะไปแล้ว กลับก่อนนะกลับก่อน กลับก่อนลงเบาหน่อยอะลงเบาหน่อยอะกลับก่อนกลับก่อน
เรือขนขิงหรือเปล่าอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
เออ เรือขนขิงเหรอ
ของใคร
เป็ดเดี๋ยวให้เจ้าของเขามาเอาเพราะว่าไม่รู้ของใคร
ชิดแล้ว อ่ะ
ช่วงว่างๆครับเตรียมเบ็ดกันแล้ว
แล้ววันนี้เสเนี่ยจริงมันแล้วด้วย ต้องเยอะต้องเยอะกว่าเก่าเลย ไม่ได้เลยไม่ได้
เรือสตาร์ทเครื่องแล้ว พร้อมออกไปตกปลาตกหมึก
ตะคมชามาตวงแล้ว
รออะไรอ่ะ
มาถึงหมายแล้วนะครับหย่อนเบ็ดลง ได้มาสองสามตัวแล้วครับตอนนี้
ตะคอผมของคันเขียวนี่เหรอ ยศของกูคันเขียวเหรอ ตรงไหนวะ เนี่ยมันยืนยืนตรงนั้น น้ำออกข้างนู้น
กันเบ็ดตึงเลยครับ มาลุ้นกัน ยังยังไม่เจอครับ
จ่าจ่าเล่นท้ายเรือเลยเหรอ
เอ ตากล้องเดี๋ยวตอบผมก็แหละนี่เดี๋ยวถ่ายจันคมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ อะไรนะมึงกลัวครับ
<laughs> มือกลัวกล้อง
ข้างขวาข้างซ้ายไม่ไปนะเข้า
น้ำเข้าท้อง
นี่ครับ ตอนนี้ลงเบ็ดกันเรียบร้อย
แล้วเข้าไปฝั่งนู้นอ่ะ
ก็เรามาอยู่นี่เขาก็เลยตาม
น้ำมาจับ
เอาครับ
จับจับของใครวะ
พี่คงบอกได้แล้ว
อุ้ย
เอาดูตัวหน่อยครับ โอ้สองตัวทั้งนี้พี่ โอ้ เอาครับนี่นี่นี่มาแล้วสองตัว สวยๆเลยครับ
ไม่เสียเที่ยว
อ่า มาแล้วเขาเรียกหมึกอะไรนะพี่อันนี้
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยหมึกกล้วย นี่ครับหน้าตาหมึกกล้วย อ้าวลุยกันต่อครับ <laughs> ทางนู้นพันกันเองแล้ว วันนี้มาล่าหมึกโดยตรงเลยครับ
แค่กระแทกกระแทกพื้น ก็ยกขึ้นยกลงแค่นั้นแหละ ไหวเปล่าหัวเรืออยู่หัวเรือ
คางเรือครับ <laughs> คลื่นแรงมาก อยู่ไหม ไม่อยู่
เฮ้ยจะของอหมดเลยเฮ้ย
<laughs> โอ้
ว่าแล้ว
เกี่ยวหิน
สายตึงแล้วครับ ไปดูกันหน่อย เอามีลุ้นครับมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น <laughs> เอาขาวจั๊วมาเลย มาแล้ว นี่ครับ พี่เขาขึ้นมาแล้วหมึก อ่า มาเรื่อยๆครับช่วงนี้ เอาทางนี้บ้างครับ มาแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ <laughs> ได้ตัวแล้วครับทางนี้
จับมันจับไอ้นี่ดิจับไอ้นี่ดิจับโยหงายท้องอ่ะ จับโยหงายท้องเออ
นี่มาเรื่อยๆครับ ตัวแรกใช่ไหมพี่
ตัวแรก
เอ่อตัวแรกตัวแรก ตัวแรกของพี่เขานะครับแต่สมาชิกในเรือก็ได้เรื่อยๆครับช่วงนี้ อ้าวมาอีกแล้วเหรอโอ้คนนี้หลายตัวแล้ว
เขามากินถึงหน้าเราเลย
เอาละครับ มาอีกแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าตัวใหญ่ไหม
สองตัว
เอาละครับนี่โอ้ยพ่นน้ำ <laughs> ไซส์กำลังสวยครับตัวนี้ <laughs> พี่เขาสามสี่ตัวแล้วครับ
ปล่อยลงไปแบบให้ถึงพื้นแล้วยกขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ปล่อยลงไปแล้ว
บรรยากาศตอนนี้ก็เที่ยงคืน อ่ะ ทางนี้เป็นไงบ้างพี่ ยังเงียบอยู่ ทางนี้หลับแล้วครับ เที่ยงคืนแล้วครับเป็นไงบ้างทางนี้ อ๋อนี่ครับ ได้เรื่อยๆนะครับได้แล้วก็แพ็คถุง อ่า ได้แล้วก็แพ็คใส่ถุง ลมเย็นดีอยู่เนาะ
ขึ้นแล้ว
เอาแล้วครับมาแล้วตัวแรก
โอ้โหมาเว้ยมาเว้ยโอ้ยยูทูบเบอร์มาเว้ยยูทูบเบอร์เฮ้ยดึงให้สุดเลยยูทูบเบอร์ เออ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ พอเช้าแล้วก็เดินทางกลับเข้าฝั่งเลย เดินทางกลับเข้าฝั่งครับ
เช้านี่เจอโลมา
ทริปนี้นะครับที่พี่ๆเข้ามากันก็คือตกหมึกอย่างเดียว อ่าก็จะออกเรือมากลางคืน แล้วก็ตกหมึกกันทั้งคืน มีง่วงมีนอนบ้างสลับกันไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ตกต่อครับเพราะว่าที่นี่ ทะเลน้ำจะไม่ลึกมากนะครับ เวลาที่หย่อนเบ็ดลงไปเนี่ยก็ยังถึงพื้นอยู่ทริปนี้ก็สนุกกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเช้าแล้วพอเช้าเสร็จเรือก็หันหัวเข้าฝั่งเลย อ่าอันนี้เราก็จะไปขึ้นฝั่งกันแล้ว ครับ เรือจะเข้าฝั่งกันแล้ว คลิปนี้นะครับก็สนับสนุนด้วยเสื้อสวยๆแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ร้านพลเวิลด์สปอร์ต แปดริ้วนะครับเป็นเสื้อผ้ากีฬา อ่าอยู่หน้าสวนสมเด็จ ที่เป็นร้านเสื้อผ้ากีฬานั่นแหละครับ สนใจเสื้อผ้ากีฬา ทนทน ใส่แล้วเท่ก็ไปที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ
แสดงแสดงว่าไม่รู้เลยว่าอยู่พัทยาเนี่ย
เข้าฝั่งเรียบร้อยครับ อ่า ปลอดภัยทุกคน แล้วก็ได้ปลาหมึกมาด้วย แต่เดี๋ยวต้องดูในกล่องโฟมอีกทีนึงครับว่าปลาหมึกเยอะหรือเปล่า นี่ครับปลาหมึกที่ได้ทุกคน แบบนี้เลยนะครับปลาหมึกที่ได้ ไปครับพร้อมกลับบ้าน
กลับบ้าน ลืมลืมเปล่าว่ามันทุกมาเยอะ